จะรีบไปไหนอะ
ไปสปกพี่ ไปเปลี่ยนสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปกก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
อืม ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปกสี่ศูนย์หนึ่งเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปกสี่ศูนย์หนึ่งเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปกในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
กลับมาในช่วงสุดท้ายปักหมุดจุดเกษตรนะคะ ช่วงเวลานี้สำคัญไม่แพ้ช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองเลยค่ะ เพราะว่าเราจะนำเรื่องที่น่าสนใจและได้รับความนิยมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม วันนี้นะคะเรื่องที่กำลังได้รับความสนใจและกำลังพูดถึงกัน และคุณผู้ชมไม่ควรพลาดเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามชมได้ในช่วงของกระแส Insight ค่ะ
สวัสดีครับ สมนึกกรจาตรีชื่อเล่นชื่อกบนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เค แอนด์ เค Farm วังวิเศษตรังนะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าสวนของผมมีอะไรบ้างตามมาชมกันครับ นี่นะครับสวนของเราก็จะมีผลผลิตเป็นสละสุมาลีนะครับ พื้นที่สวนตรงนี้มีสามไร่สามงานหกสิบตารางวา เป็นพื้นที่ของสปกนะครับ รายได้ต่อปีตรงนี้ต่อไร่ประมาณ สองแสน ขึ้นนะครับ จุดเด่นของเราก็คือเรามีมาตรฐาน จี เอ พี เรียบร้อย แล้วใช้สารเคมีน้อยมากครับ แล้วทุกอย่างอยู่ในการควบคุมหมด ก่อนที่เราจะนำไปขายเนี่ยเราจะตัดตกแต่งออกหมดนะครับ เราจะมีมีลูกเสียปนออกไปเลยครับ รสชาติของเรารับประกันได้ว่าหวานแน่นอนครับ ผลผลิตของเราเน้นคุณภาพนะครับ ราคาก็ไม่แพง ที่สำคัญเป็นสละสุมาลีแท้ๆ มีรสชาติหอมหวาน เนื้อเยอะเมล็ดเล็กนะครับ แล้วก็มีมาตรฐาน จี เอ พี รับรองเรียบร้อยครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เชิญมาชิมสวนนี่อยู่ที่หมู่ห้าตำบลอ่าวตงนะครับ อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ติดต่อได้ทุกวันนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นเกษตรกรอาชีพสุดท้ายคือเป็นผู้ช่วยดำเนินงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือที่บ้านเราก็เรียกกันสั้นๆว่าผู้ช่วยสสอยู่ที่เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครครับพื้นที่เดิมตรงนี้เป็นสวนยางพาราครับอายุตอนนั้นน่าจะกำลังดีเลยครับยางกำลังออกอายุประมาณสักสิบปีแต่เราก็ตัดสินใจปลูกสละด้วยการส่งเสริมของสปก.พาไปดูงานก่อนครับตอนนี้สี่ปีนิดๆครับแต่ได้ผลผลิตเมื่อตอนอายุสามปีพอดีพื้นที่ทั้งหมดที่แบ่งออกมามันสามไร่สามงานหกสิบตารางวาแต่ว่ามันเป็นสระน้ำกับที่พักอาศัยไปตั้งหนึ่งไร่ตีตรงนี้เหลือประมาณสองไร่นิดๆศูนย์นี่คือปกติผมจะจำนานด้านงานขายทางศูนย์ก็เลยดึงก็ไปช่วยขายผลผลิตของกลุ่มอาชีพก็ถือว่าสำหรับพื้นที่น้อยแค่นี้สำหรับเราถือว่ามั่นคงมากนะครับเพราะว่ารายได้โอเคเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็เราสามารถช่วยให้คนอื่นมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะตัวเราถนัดด้านงานขายเราสามารถขายทางออนไลน์แล้วนำผลผลิตไปแปรรูปขายได้ด้วยของเรานี่จะขายราคาเดียวเลยครับไม่ว่าตอนแพงหรือถูกเราจะขายหกสิบบาทต่อกิโลกรัมทั้งปีปัญหาที่เจอที่นี่คือสภาพแวดล้อมโดนพายุเหมือนปีที่แล้วนี่โดนล้มไปเกือบยกสวนเลยครับที่โดนหนักๆไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นนะกลิ่นนี่สุมาลีนี่ชัดเจนมากครับกลิ่นหอมรสชาติหวานแล้วที่สังเกตมาในแถบนี้นะครับแถบบ้านเราเนี่ยที่เราเพิ่งเริ่มปลูกกันตอนนี้จะมีอำเภอวังวิเศษนี่จะมีสวนที่ได้ผลผลิตแล้วอยู่สามสวนและกำลังจะได้ผลผลิตอีก สองสาม สวนของเราจะเข้มกว่าที่อื่นรสชาติถ้าเปรี้ยวก็จะเปรี้ยวเข้มไปเลยถ้าหวานก็จะหวานจัดไปเลยครับเนื้อแน่นแล้วก็เนื้อเยอะครับเมล็ดจะเล็ก จริงๆถ้าพูดทั้งหมดเนี่ยสปก.ช่วยแทบทุกด้านเลยนะครับปัจจัยด้านการผลิตก็ช่วยแต่ว่าที่ตัวเองได้ผลประโยชน์สูงสุดคือด้านองค์ความรู้การศึกษาดูงานแล้วเขาจะสนใจเกษตรกรเป็นหลักสมมติมีโครงการมาเขาจะถามเกษตรกรก่อนว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรแล้วพอเราเสนอไปทุกฝ่ายตกลงกันได้หมดเขาก็จะนำเราไปดูงานไปดูคนที่สำเร็จแล้วครับสปก.ตังนี่ดูแลดีมากครับคือมาที่นี่ในหนึ่งเดือนแหละต้องได้เจอกับสปก.แน่นอนครับตรงนี้ก็อยากขอบคุณสปก.ที่ดูแลเรามาตลอดแล้วก็ตอนนี้ทำให้เรามีอาชีพที่เลี้ยงดูตัวเองได้อยากให้ดูแลกันแบบนี้ตลอดไปครับขอบคุณมากครับ ที่สวนอาจจะต้องนัดล่วงหน้านิดนึงแต่ว่าถ้าวันจันทร์ถึงวันพุธเนี่ยจะอยู่ที่สวนตลอดครับหรือถ้าผมไม่อยู่ที่สวนก็ติดต่อทาง Facebook ได้ Facebook ชื่อคอนจาตรี เค เอช โอ เอ็น ซี เอช เอ ที อาร์ ไอ เว้นวรรค เค โอ บี หรือเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผลผลิตนี่ทุกวันจันทร์กับวันศุกร์เราจะมีจำหน่ายประจำที่หน้าธกสวังวิเศษนะครับตรงหน้าโรงพยาบาลวังวิเศษครับแล้วส่วนออนไลน์เราก็ติดต่อทาง Facebook ที่กล่าวไปเบื้องต้นครับ
หนึ่งสัปดาห์เราเจอกันหนึ่งครั้งนะคะ คุณผู้ชมจะได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ ในเรื่องของแวดวงการเกษตรนะคะ วิถีชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมการสร้างงานสร้างอาชีพ และนโยบายรวมถึงโครงการดีๆจากภาครัฐ ติดตามได้ในปักหมุดจุดเกษตรนะคะ เวลาดี สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นทุกคน ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.